กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 80 นายเข้าตรวจค้นเป้าหมาย 23 จุดในพื้นที่ 10 จังหวัด ได้แก่กรุงเทพ นนทบุรี ชลบุรี ปทุมธานี นครราชสีมา ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ ชุมพร และจังหวัดตรัง ร่วมกันจับกลุ่มผู้ต้องหา 13 รายระดับผู้รับผลประโยชน์ 2 ราย ได้แก่นางสาวยุวธิดาอายุ 37 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา นายวิรยุทธ์อายุ 37 ปี ตามหมายจับศาลอาญา และผู้รับจ้างเปิดบัญชีม้าจำนวน 11 ราย พร้อมทำการตรวจค้นร้านคาราโอเกะย่าน RCA และบ้านของหุ้นส่วนผู้ดูแลร้าน ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด และพร้อมกันนี้ยังได้ทำการตรวจยึดของกลางรวมทั้งสิ้น 52 รายการ สืบเนื่องจากเมื่อประมาณปลายปี 2565 ผู้เสียหายได้ทำการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีการประกาศเชิญชวนให้กู้ยืมเงิน อ้างว่าดอกเบี้ยต่ำได้เงินไว ภายหลังเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งในโทรศัพท์มือถือ ทำการลงทะเบียนเปิดใช้งาน และมีการขอสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย หลังกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ได้ทำการกู้ยืมเงิน รวมจำนวน 11 ครั้งรวมเงินที่กู้จำนวนกว่า 50,000 บาท ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 225 ต่อเดือน ต่อมาเมื่อผู้เสียหายไม่สามารถชำระเงินกู้ที่ยืมเอาไว้ได้ จะมีบุคคลโทรศัพท์ติดต่อไปยังพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อติดตามทวงหนี้ อีกทั้งยังมีการส่งข้อความทาง SMS แนบรูปภาพตัดต่อใบหน้าของผู้เสียหาย ไปให้กับเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดทำให้เข้าใจว่าผู้เสียหายเป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดหรือค้าประเวณีผู้เสียหายจึงได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองกำกับการ 3 กองบังคับการปอท. โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการปอท.จึงได้ทำการสืบสวนหาตัวผู้ร่วมขบวนการหลอกลวงให้กู้เงินผ่านแอปออนไลน์ จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่พบว่ามีบัญชีธนาคารที่ถูกใช้ในการโอนเงินกู้ให้กับผู้เสียหายจำนวน 6 บัญชี และมีบัญชีธนาคารที่ใช้รับโอนเงินคืนจากผู้เสียหายจำนวน 6 บัญชีซึ่งเงินในบัญชีเหล่านี้จะถูกโอนต่อไปยังบัญชีอื่นๆอีกกว่า100บัญชี หลังจากนั้นจะมีการถ่ายโอนเงินไปให้กับผู้รับผลประโยชน์รายใหญ่จำนวน 2 ราย โดยเงินจะถูกหมุนเวียนไปในบัญชีต่างๆ ภายใต้ชื่อเดียวกันกว่า 30 บัญชี และจะมีการโอนเงินไปยังบัญชีต่างๆของธนาคารในประเทศไทยกว่า 50 บัญชี โดยใช้ชื่อบัญชีเป็นชาวรัสเซีย เมียนมา จีน และไทย ซึ่งจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของขบวนการหลอกลวงให้กู้เงินออนไลน์ทั้งขบวนการนี้ พบว่ามียอดเงินหมุนเวียนกว่า 500 ล้านบาท